สวัสดีครับวันนี้ได้วินเนลาอยู่ที่ยาโยอินะครับนี่คุณแม่กำลังสั่งอาหารอยู่เลยครับ สั่งไปรออาหารแล้วนี่ดูรายการอาหารสิครับคุณแม่สั่งอะไรไปมั่ง
ปลาซาบะย่างซีอิ๊ว
ไม่ต้อง เลือกที่พนักงานเลยครับเราเลือกที่หน้าจอเลยนะครับนี่ไงครับดูรายการพี่เลลาสั่งไปแล้วนะนี่
พนักงาน
ได้ค่ะ
เดี๋ยวอาหารพร้อมมาแล้วนี่ไงครับ
ข้าวหน้าเนื้อหนึ่งน้ำอัดลมคนหนึ่งน้ำส้มหนึ่ง
เออ เดี๋ยว กับข้าวก็จะมีการ์ตูนเอ้ยไม่ใช่การ์ตูนสิพี่ละหุ่นยนต์วินเดี๋ยวจะมีหุ่นยนต์มา เดี๋ยวจะมีหุ่นยนต์มาส่งอาหารนะ
เออ
นี่รายการอาหารเราสั่งไปแล้วคุณแม่ไปดูหน้าเมนูดิเยอะแยะมากมายให้เลือกเลยนะดูดิ นี่แก้วน้ำมาแล้วเลยวินได้น้ำมาแล้วทุกคน น้ำมาแล้ว ให้แม่แก่หลอดให้ไม่ เลยวินอย่าเพิ่งถือครับเดี๋ยวแก้วร่วงแตกครับเดี๋ยวแก้วร่วงแตกครับเลยวิน
เป็นแก้วเลย
มันไม่ใช่แก้วพลาสติกครับ
เป็นหลอดพลาสติกด้วยนะคะเนี่ย
หลอดพลาสติกค่ะ
นี่พี่ลาดูเมนูอาหารนี่แม่สั่งไปแล้ว
อันนี้หลอดกระดาษนะคะนี่หลอดกระดาษ
ไหน หลอดกระดาษ
กระดาษกันน้ำ
ไม่เป็นพิษต่อธรรมชาติต่อสิ่งแวดล้อมใช่ไหมคะ เอาเลยวินถือดีๆครับถือดีๆ
ระเบิดเหรอ
อะไรอ่ะ
เนี่ย
ฟูฟ่องเลยดิพี่ลา มันฟูฟ่องเลยเป็นไงวินน้ำส้มคั้นเป็นไงวินน้ำส้มคั้นเป็นไงบ้างครับ
ระเบิด อร่อย
รสชาติอร่อยอร่อยทำนิ้วไงครับ
เยี่ยม
เยี่ยมโอ้ยทำไมต้องเอานิ้วชี้อะครับ ถือดีๆครับถือสองมือถือสองมือ
จับสองมือแล้ว
ถือสองมือครับ
เดี๋ยวมันจะหกใส่เสื้อนะคะ
เดี๋ยวเลวินได้กินข้าวไม่ได้นะเลวินอย่าเพิ่งกินน้ำอิ่มนะครับ นี่คุณแม่ สั่งไปเรียบร้อยรอหุ่นยนต์มาส่งนู่นหุ่นยนต์กำลังวิ่งอยู่เลยเห็นไหมพี่ละ เลวินชอบมากเลยนะไปตีน้อยเลวินก็
เห็น
ชอบมากเลยนะหุ่นยนต์ไปดูในคลิปได้เลยนะครับ
ถ้าอาหารว่างก็นั่งกินเลย
นี่ดูดิ ว้าว
นี่เทมปุระ
ว้าว
อาหาร
รวมปลาหมึกทอดมันฝรั่งทอด
มีไอติมด้วยนะคะ
น่ากินมากเลยใช่ไหม
เอาไอติม
อาหารว่างนี่
เดี๋ยวต้องกินข้าวก่อนแล้วนี่ไง
เอาไม่มีไม่เอา
ครับ
ครับ
ช็อกโกแลต
ครับสั่งไปแล้วครับสั่งไปแล้ว
ไม่ได้เอาช็อกโกแลตนะเอาไม่ได้เอาช็อกโกแลตเอา เอา เดียวอันเดียว
โอ้ไม่เอาช็อกโกแลตเอาชาเขียวอย่างเดียวเพื่อนเพื่อนเพื่อนต้องฟังเลยวินให้เข้าใจด้วยนะครับตอนนี้ลิ้นไก่รู้สึกว่าจะสั้นไปหน่อย
ครับครับครับ
<laughs> โอ้เลยวิน
ไม่ได้เอาวันนี้เอาวันนี้อันเดียว
เนอะโอเคได้ครับ
ครับครับ
ฉันได้เลยจะเอาวานิลาอย่างเดียว
โอเค โอเค รออาหารอาหารใกล้เสร็จหรือยังถึงไหนแล้วเนาะ
ยัง ไม่มาเลย
ไม่มาเลยอะครับ
ไม่เห็นมาเลย
โอเคเดี๋ยวสักหน่อยก็มาแล้วรอก่อนรอก่อน น้ำโค้กเป็นไงบ้างพี่ล่ะ
อร่อยซ่ามากเลย
ผมชอบกินมากเลยนะพี่ลาน้ำโค้กนี่ส่วนน้ำส้มของคุณแม่นี่โอ้โห
เปรี้ยว
แบบใครง่วงๆเลยต้องมาสั่งนะเนี่ยน้ำส้มเนี่ย
เปรี้ยวมาก
สุดยอดมาก สุดยอดมากเลยไรวิน ไรวิน ทำอะไรอยู่ครับ รออาหารเหรอครับ
อาหารค่ะ
รออาหารใช่ไหมครับ
เอ็นแองแต่อันนี้ออ่ะ
เออ <laughs> ฟังไม่รู้เรื่องเลย
เทมปุระรวมค่ะ
เทมปุระไรวินมาแล้วไรวิน
โอวิน
เออนี่ไงครับเทมปุระรวม
อันนี้เป็นหรือเปล่าเนี่ย
อันนั้นเป็นน้ำจิ้มครับน้ำจิ้ม นี่ไงเทมปุระรวมไหนดูซิไหนเทมปุระรวมไรวินว้าวตัวใหญ่มากเลยเป็นไงไรวินเอาลองดูลองดูลองดู พี่ลาให้น้องกินด้วยร้อนไหมลูกโอ้ไหนพี่ลาดูดิ กัดนี่พี่ลา ไรวินกินยังวิน เป็นไงไหนอ้าปากดิ โอ้เต็มปากเลยไหนร้อนไหนไหนวินดูสิร้อนไหมวินอ่ะ
ไม่หรอก
ไม่ร้อนไม่ร้อนจริงเหรอเอาทำไมทำอย่างนั้นอ่ะ <laughs> โอ้ อุ้ย ไปไหนจับเอาไว้ไว้ไว้
นี่คืออะไร
เนี่ยปลาหมึกหรือเปล่าลูก นี่ไงปลาหมึก ว้าวดูสิน่ากินมากเลยเทมปุระรวม
น้ำจิ้ม
จิ้มน้ำจิ้มลองดูลองชิมดูจิ้มน้อยๆก่อนครับ ไม่เผ็ดครับไม่เผ็ดไม่เผ็ด เอาเลย
น้ำ
ใช่มันเป็นน้ำซอสน้ำซอสน้ำซอส น้ำซอสเลยวิน
ว้าว
ข้าวหน้าเนื้อมาแล้วดูสิน่ากินไหมครับ ว้าว เปิดน้ำซุปสิคุณแม่
ว้า
ว้าวข้าวหน้าเนื้อมาแล้วดูสิ
มีซุปมีสลัดมีกิมจิ
นี่ไงมีกิมจิมีสลัดให้นะครับข้าวหน้าเนื้อ189 บาทเอง เป็นไงพี่ล่ะ
แต่ปอนมันร้อน
ร้อนเอาเลยวินรอร้อน
กัดเลยกัดเลย
โอ้โหไลวินเอาแป้งออกไลวินดึงแต่หางกุ้งออกมา
ไหนช่วยพ่อดูสิ
<laughs> เป็นไงวินเป็นไง
พ่อดูดิ
โอ้โห ดูดิ เป็นไงพี่ล่ะ เออยัดไส้ นี่ครับของอาหารมาเสิร์ฟไลวินแล้วครับหุ่นยนต์มาแล้วหุ่นยนต์มาแล้วหุ่นยนต์มาเสิร์ฟไลวินแล้วดูสิ ว้าว หุ่น
เสิร์ฟปลาซาบะย่างซีอิ๊ว
ปลาซาบะย่างซีอิ๊วไลวินมาแล้ว ปลาซาบะย่างซีอิ๊วไลวินมาแล้ว นี่ครับข้าวปลาซาบะย่างซีอิ๊วไลวินมาแล้วครับ เป็นไงพี่เลลา ว้าวเหลืออะไรคุณแม่เหลืออะไรหมดยังคะ ห
ครับเหลือเส้นหมี่ค่ะ
มดยังพี่ไลลาดูสิเหลืออะไรลูก
ไม่เอาเอีย
หมดแล้ว
หมดแล้วเอาตะเกียบอยู่นี่ครับตะเกียบอยู่นี่ครับอ้าวไรวินเป็นไงดูดิข้าวปลาซาบะ
แม่ตะเกียบ ปลาให้
ว้าว
เอากิน ปลา
เออกินกับปลาเดี๋ยวแม่เอาให้ลูกแม่เอาให้
กินกับปลาใช่ไหมลูก นี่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 ว้าว
เอาตาปลามันไม่มีตาปลาแล้ว
เป็นไงไรวิน รสชาติไรวินชิมไปหน่อยนึงแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
กระทะร้อนนะกระทะร้อนลูก
เป็นไงพี่ล่ะ ว้าอร่อยอร่อยข้าวอยู่
ข้าวญี่ปุ่นอร่อย
ระวังมันมีก้างไหมเนี่ยมันมีก้างตา
อันแม่เอาให้เอาตะเกียบ
ไรวินจะเอาตาปลาว้ายปลาซาบะที่ไหนมีตาไรวิน <laughs> ไรวินชอบกินตาปลามากเลยนะครับ เดี๋ยวสิ
พี่ลามีน้ำซุป
เป็นไงพี่ล่ะน้ำซอสอร่อยไหมคะ อร่อยมากเลย
ก้อน
ไหน พี่อะไรกินอะไรสลัด
มันหกลูก
ว้าวเป็นไงพี่ล่ะ
วินเอาไม่ได้มันเป็นตะเกียบหนูตักไม่ได้ลูกครับ
เป็นไงพี่ล่ะ
มันตักไม่ได้ครับลูก
เปรี้ยว เปรี้ยวไหม
มันสำหรับคนญี่ปุ่นลูก
เบอร์เปรี้ยวอร่อยโอ้
เอาวินชิมนี่ก่อน
ไม่ได้
ไรวิน ไรวินไรวินอยากเป็นนั่นนี่ไงคุณแม่ไรวินอยากเป็นญี่ปุ่นไง
ข้าวญี่ปุ่น ข้าวญี่ปุ่น เออข้าวญี่ปุ่น
อยากเป็นญี่ปุ่น <laughs>
เห็นไหมข้าวญี่ปุ่นเห็นไหม
เป็นไงครับ ว้าว
มีน้ำซุปด้วยนะ
อันนี้ นี่ก็ข้าวหน้าเนื้อของคุณพ่อนะครับ
อะไรนะ
มีปลาซาบะ ว้าว
เออเดี๋ยวแม่เอาให้ลูก
เป็นไงพี่ล่ะ โอเคเลยเดี๋ยว เลลาเลวินขอตัวกินข้าวก่อนนะครับ ฝากกดติดตามให้ช่อง Wynn & Laa Family ด้วยนะครับ โอเคคลิปนี้บ๊ายบาย <laughs> ไรวินไม่มองเลย